อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 969 เข้าใกล้ เทียนหยุนเป็นหนึ่งสมาชิกของสภาอาวุโสแห่งพันธมิตรเซียน ดังนั้นเขาจึงรู้จักวิชาอันแข็งแกร่งเป็นธรรมดา ต้องกล่าวได้ว่าตอนที่เทียนหยุนอยู่ในจุดสูงสุด แม้กระทั่งซวนเป่ายังต้องหวาดกลัวเขาและไม่กล้าไปล่วงเกินเทียนหยุน แม้เทียนหยุนจะไม่ใช่เซียนที่แข็งแกร่งที่สุดในสภาอาวุโสแห่งพันธมิตรเซียน กระนั้นคนที่แข็งแกร่งกว่าในกลุ่มก็ไม่ต้องการให้เทียนหยุนมีอารมณ์ร้าย ทั้งหมดนี้กล่าวทางอ้อมได้ว่าเทียนหยุนทรงพลังแค่ไหน ทว่าเทียนหยุนมีสถานะตกต่ำลงมาคนภายนอกมีน้อยมากจะรู้จัก วินาทีนี้ดัชนีที่ก่อขึ้นนอกดาวเทียนหยุนค่อยๆประทับลงไปบนดาว แม้จะดูเหมือนเชื่องช้าแต่มันรวดเร็วยิ่ง แรงกดดันสั่นสะเทือนสวรรค์ร่ำร้องไปทั่วน่านฟ้า เหล่าเซียนบนดาวเทียนหยุนรู้สึกถึงความองอาจน่าหวาดกลัวกำลังตกลงมาบนโลก เพราะมีพลังดั้งเดิมรวมกันเบื้องหน้าดัชนีมากเกินไป เส้นโค้งจึงปรากฏเบื้องหน้าและสัมผัสเข้ากับดาวเทียนหยุนก่อน ทั้งดวงดาวสั่นไหวก่อคลื่นยักษ์ขึ้นในชั้นบรรยากาศราวกับมีพลังรุนแรงสายหนึ่งเคลื่อนอยู่ภายใน พลังดั้งเดิมมาถึงเบื้องหน้าดัชนี กระทั่งทำให้ดาวบางส่วนแตกสลาย ทุกสิ่งทุกอย่างบิดเบี้ยว ยามที่ดัชนีร่อนลงบนชั้นบรรยากาศ เสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วโลกจนชั้นบรรยากาศแตกสลายทันทีและแสงเจ็ดสีแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่ ด้วยกำลังของดัชนีทำให้รอยร้าวถูกเปิดขึ้น รอยร้าวยังคงขยายตัวออกจนทำให้สภาพอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด หากมองจากพื้นดินไปบนท้องฟ้าราวกับดัชนีแทงเป็นหลุมในสวรรค์และค่อยๆตกลงมา มันชี้ไปที่หุบเขาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเนตรพูดไปหลายพันลี้ ก่อนที่ดัชนีจะตกลงมาพลังกดดันเหนือจินตนาการตกกระทบและพื้นดินแตกร้าว สีหน้าของเซียนทุกคนผู้คิดได้พลันเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างและไม่มีใครกล้าเหินขึ้นไปมอง เมื่อพลังกดดันทรงพลังแพร่กระจายออกมา ความคิดแต่ละคนสั่นไหว ความรู้สึกฟ้าดินแตกสลายก่อขึ้นจากก้นบึ้งจิตใจ เดิมทีแล้วสายฝนปกคลุมน่านฟ้าเหนือเมืองเนตรพูด สายฟ้าสนั่นพ้องอย่างต่อเนื่อง ทว่าวินาทีนี้ที่ดัชนียักษ์ตกลงมา ก้อนเมฆทั้งหมดถูกผลักออกจากกันราวกับม่านประตูถูกเปิดออก แม้กระทั่งอำนาจแห่งสวรรค์ก็ต้องหลีกทางให้ดัชนีนี้ ก้อนเมฆดำครึ้มหนาแน่นไม่อาจหลบได้ไวพอ สัมผัสโดนระลอกคลื่นเบื้องหน้าดัชนี มันระเบิดในเสี้ยววินาที ส่องสว่างขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับประกายแสงจำนวนมาก ประกายสายฟ้าเคลื่อนไปตามระลอกคลื่นและแพร่กระจายทั่วฟ้า ก่อเกิดเป็นแสงตระการตาและเป็นฉากเหตุการณ์ที่ไม่มีวันลืมต่อสายตาทุกผู้คน สายฟ้ารุนแรงดังสนั่นขณะที่ดัชนียักษ์ตกลงมาราวกับท้องฟ้ากำลังแตกสลาย หวังหลินยืนอยู่ในหุบเขามองดัชนีที่กำลังตกลงมาอย่างช้าๆด้วยใบหน้ามืดมน เขาสัมผัสถึงกลิ่นอายที่โผล่ออกมาจากดัชนีได้อย่างชัดเจน มันคือเทียนหยุน นี่มันวิขาแบบไหนกันหวังหลินกุมพลังงานอย่างสุดขีดไว้ในมือจังหวะที่มันตกเข้าไปในแขนเขาสัมผัสได้ว่าลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าข้างในวิญญาณพลันสั่นเทา หวังหลินไม่มีเวลาคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงต่อลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเขาเก็บพลังงานอย่างสุดขีดไว้ในกระเป๋า จากนั้นจ้องดัชนียักษ์ที่กำลังตกลงมาจากท้องฟ้า ดัชนีนี้ใหญ่เกินไปมันเรืองแสงเจ็ดสีและทำให้ฟ้าดินต้องสั่นไหวอย่างรุนแรง รอยร้าวในอวกาศยังตกลงมาหาหวังหลินด้วย แรงกดดันเหนือจินตนาการตกลงมาและรวมกันรอบตัวหวังหลินเทียนหยุนหวังหลินขมวดคิ้วด้วยใบหน้ามืดมนจากนั้นแขนขวาตบกระเป๋านำของชิ้นหนึ่งออกมา มันคือสิ่งที่ฉิงชุ่ยมอบให้ผลึกที่ใช้วิชาอัญเชิญสายฝน ตอนนั้นฉิงชุ่ยกล่าวว่าผนึกข้างในนี้สามารถใช้วิชาอัญเชิญสายฝนได้3 ครั้ง วิชาอัญเชิญสายฝนของฉิงชุ่ยใช้ไม่ใช่ของธรรมดา หวังหลินเก็บรักษาไว้เพื่อที่จะใช้เป็นไพ่ตายเอาชีวิตรอด และนี่ถึงเวลาที่จะใช้มันแล้ว ดัชนียักษ์ค่อยๆตกลงมาพุ่งใส่หวังหลินเสียงดังสนั่นกึกก้องและแรงกดดันทำให้พื้นดินแตกระแหงอีกครั้ง เมืองเนตรพูดได้รับผลกระทบด้วยกำแพงส่วนใหญ่หล่นลงและเกิดเสียงร้องระดังงมในเมืองณเวลานี้มีดาวดวงหนึ่งห่างออกไปจากดาวเทียนหยุนแต่ยังอยู่ภายในอิทธิพลของดาวเทียนหยุน มันคือดาวเคราะห์เซียนที่เรียกกันว่าต้าหลัว บนดาวดวงนี้มีหนึ่งสำนักเท่านั้นและมันถูกเรียกกันว่าสำนักกระบี่ต้าหลัว สำนักกระบี่ต้าหลัวครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่บนดาวและปกคลุมระยะหลายแสนลี้ มันกว้างใหญ่มากกว่าสำนักชะตาสวรรค์หลิงเทียนโฮจ่ายราคาอย่างงามเพื่อจัดตั้งสำนักกระบี่ต้าหลัวขึ้นที่นี่จนมันขยายออกไปไกลมากภายในสำนักกระบี่ต้าหลัวมีภูเขาที่มีพลังปราณมากมายอยู่ทุกที่ทั้งยังมีตำหนักและหอคอยมากมายก่อตั้งในระยะห่างพอๆกัน ทั้งหมดมีจำนวน 999 หอคอยราวกับจัดตั้งเป็นค่ายกลยักษ์หนึ่งในนั้นมีหอคอยแห่งหนึ่งที่พิเศษกว่าใครอื่นด้วยรูปลักษณ์และความสูง หอคอยแห่งนี้สูงกว่าหอคอยอื่นๆนับ10 เท่าความสูงเสียดแทงทะลุท้องฟ้าแม้จะอยู่ไกลๆก็ยังรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลจากหอคอยแห่งนี้ บนยอดหอคอยแห่งนี้เซียนกระบี่หลิงเทียนโฮกำลังนั่งอยู่ กระบี่ดั้งเดิมสี่เล่มกระพริบว่าพลางก่อตัวเป็นปากและหมุนวงกลมรอบตัวเขา เจตนากระบี่อันรุนแรงแพร่กระจายออกไปจากหอคอยทำให้ดาวต้าหลัวเต็มไปด้วยเจตนากระบี่อันตื่นตะลึง น่าสนใจน่าสนใจหลิงเทียนโฮลืมตาขึ้นทันทีประทับรอยยิ้มบนใบหน้า จะมีกี่ครั้งที่อาจารย์ลงโทษลูกศิษย์ข้าชอบเฝ้าดูเทียนหยุนเป็นที่สุด อย่างไรเสียหวังหลินก็เป็นคนของวิหกศักดิ์สิทธิ์ แม้กระทั่งเหล่าผู้อาวุโสของพันธมิตรเซียนยังต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะต่อต้านคนของวิหกศักดิ์สิทธิ์นอกจากนี้ไม่มีใครต้องการไปล่วงเกินสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นอดีตผู้ปกครองดาราจากฟ้ากระจ่างช่างมันเถอะหวังหลินหากเจ้าสามารถทนต้านได้หนึ่งวิชาและไม่ตายไปเสียก่อนข้าจะไปช่วยเจ้าเอง หลิงเทียนโฮยิ้มแย้มความชื่นชอบของเขาคือการสร้างปัญหาให้เทียนหยุน ตอนที่ 970 ทำลายดัชนี ขณะดัชนีตกลงมาพื้นดินยุบตัวลงและพังทลายใจกลางคือหุบเขาที่หวังหลินอยู่สายฟ้าดังสนั่นกึกก้อง รอยแตกร้าวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นภายในหุบเขาขยายออกไปอย่างต่อเนื่องจนหุบเขาแบ่งออกเป็นชิ้นๆยิ่งรอยร้าวเพิ่มขึ้นเพียงพริบตาเดียวหุบเขาก็พังทลายหินมากมายระเบิดกลายเป็นฝุ่นผงเนื่องจากแรงกดดัน รอบด้านหวังหลินกลายเป็นซากปรักหักพังฝุ่นผงจากหุบเขาไม่ได้ลอยขึ้นไปแต่ถูกกดทับลงมาจากแรงกดดันถูกผลักออกไปโดยที่หวังหลินเป็นจุดศูนย์กลาง ในตอนนี้มี7คนเหินออกมาจากเมืองเนตรพูดซึ่งมี3พี่น้องเฉินอยู่ในนั้นด้วย สายตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความตกตะลึงความคิดสั่นไหวเมื่อได้เห็นดัชนียักษ์แสงเจ็ดสีโผล่ออกมาจากดัชนีจนส่องสว่างในกลางคืน7คนที่เหินเข้ามามุ่งลงตำแหน่งในเมืองเนตรพูดในทิศทางที่แตกต่างกัน7แห่งพวกเขาร้องคำรามเสาแสงพุ่งออกมาจากใจกลางเมืองส่งเสียงดังสนั่นเมืองทั้งเมืองลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้า มันลอยขึ้นไปในอากาศดุจจานแผ่นและเหินไปทางใต้ ทว่าด้วยแรงกดดันของดัชนียักษ์มันจึงชะลอตัวและเกิดรอยร้าวมากมายขึ้นไปทั่วเมือง เมืองเนตรพูดดิ้นรนหลบหนีสหายเซียนเฒ่าไม่กี่คนของเมืองรู้สึกรันทดกับหายนะของเมืองโดยไม่มีเหตุผล แต่ไม่มีใครกล้าพูดสิ่งใด ทุกคนเห็นได้ว่าดัชนียักษ์นั้นเป็นของผู้คุมกฎที่แท้จริงของดาวเทียนหยุนมันคือเทียนหยุนเทียนหยุนอยากสังหารหวังหลินพี่น้องเฉินมองหน้ากันเองแต่ไม่ได้พูดอะไร ทว่าในแววตาแต่ละคนมีความหวาดกลัวแฝงอยู่ หลังขบคิดเล็กน้อยปรมาจารย์ยี่เฉินกัดฟันแน่นพุ่งออกไปหาดัชนียักษ์แสงเจ็ดสีปกคลุมน่านฟ้าแม้จะอยู่ห่างไกลก็ยังเห็นมันได้ชัดเจน อีกทั้งดัชนีนี้ก็ใหญ่เกินไป ปรมาจารย์ยี่เฉินไม่ได้ออกไปช่วยหวังหลิน แต่เพื่อเป็นสักขีพยานการต่อสู้ระหว่างเซียนชั้นทลายสวรรค์และชำระสวรรค์ หากเขาพลาดช่วงเวลานี้คงเสียใจไปตลอดชีวิต มีอีกคนที่คิดแบบเดียวกันชายหนุ่มชุดดำแม้จะดูอ่อนเยาว์แต่เขาปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณพุ่งไปข้างหน้าส่วนคนอื่นๆไม่มีความกล้าขนาดนั้นปรมาจารย์ยี่เฉินมุ่งไปข้างหน้าเขาแลเห็นชายหนุ่มชุดดำพลันตกตะลึงและคิดขึ้นเจ้าเมืองเนตรพูดก็มีความกล้าหวังหลินอ้าแขนและยืนอยู่ใจกลางหุบเขาร่างป่ายเว่ยถูกห่อหุ้มในผลึกน้ำแข็งห่างออกไปไม่ไกล แม้เขาจะตายไปแล้วแต่ร่างกายไม่ได้รับผลกระทบจากวิชาของเทียนหยุนเลย ผลึกอัญเชิญสายฝนลอยอยู่เบื้องหน้าหวังหลินและเรืองแสงอ่อนๆทั้งยังมีวังวนไอน้ำคล้ายจะหมุนวนรอบผลึก หวังหลินเงยศีรษะขึ้นมองดัชนีที่กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และใกล้ขึ้นจนกระทั่งเขาเห็นรอยนิ้วมือบนนั้นได้ชัดเจน ยามที่ดัชนีกระแทกลงมาจากฟากฟ้าราวกับมันกำลังบดขยี้มด แววตาหวังหลินปรากฏความหนาวเย็นตื่นตะลึงและร้องตะโกนอัญเชิญสายฝน จังหวะหวังหลินกล่าวคำว่าอัญเชิญสายฝนภาพมายาหนึ่งปรากฏด้านหลังหวังหลิน แม้มันจะไม่อาจเห็นได้ว่ารูปลักษณ์ของภาพมายานี้เป็นแบบไหน มันกลับปล่อยท่าทางเยือกเย็นยากจะบอกได้ว่าเป็นฉิงชุ่ยมันคือเงามืดที่ฉิงชุ่ยทิ้งไว้ในผลึก เงาของฉิงชุ่ยยกแขนขวาขึ้นมาและสร้างผนึกจากนั้นชี้ไปที่ผลึกเบื้องหน้าหวังหลิน ผลึกสั่นไหวและหมุนวงกลมอย่างรวดเร็วก่อนจะยิงแสงสว่างออกมาเข้าหาดัชนีที่กำลังตกลงใส่หวังหลิน ยามที่มันเข้าใกล้ดัชนีผลึกปลดปล่อยแสงระเบิดเหนือจินตนาการแสงแห่งนี้รุนแรงและหากคนธรรมดามองมัน ดวงตาจะแข็งค้างและตายทันทีแม้เซียนมองดูดวงตาคงเหมือนถูกต่อยหากระดับบ่มเพาะไม่เพียงพอ ร่างกายจะแตกสลายโดยตรง แม้หวังหลินจะมีร่างเทพโบราณเขายังรู้สึกเจ็บปวดตอนที่มองแสงนั่นโชคดีที่มันหายวับไปเพียงกระพริบตา ทว่ากับปรมาจารย์ยี่เฉินที่กำลังเฝ้าดูอยู่ไกลไม่ได้โชคดีขนาดนั้นเขารู้สึกว่าดวงตาเจ็บแสบและสัมผัสเหมือนเข็มเงินนับไม่ถ้วนแทงเข้าใส่ตัวเอง น่าหวาดกลัวนักเขารีบโคจรพลังดั้งเดิมในร่างกายและฟื้นฟูได้เล็กน้อยเท่านั้น ส่วนชายหนุ่มชุดดำผู้เป็นเจ้าเมืองเนตรพูดระดับบ่มเพาะของเขาด้อยกว่าปรมาจารย์ยี่เฉิน เนื่องจากเป็นแค่เซียนขั้นรูปธรรมอย่างเท่านั้นเขากรีดร้องโหยหวนและรีบถอยพร้อมกับหลับตาลงหยาดน้ำตาไหลออกมาแต่ไม่ได้ตื่นตระหนกเขาตบกระเป๋านำเม็ดยาหลายขวดออกมากลืนกินจากนั้นก็บ่มเพาะแต่สัมผัสวิญญาณยังคงแพร่กระจายออกไปเพื่อสังเกตการต่อสู้ครั้งนี้ วินาทีที่ผลึกส่องประกายเจิดจ้ามันหดลงอย่างรวดเร็วพริบตานั้นมันก็หายไป3 ใน 10 ส่วนผลึก3 ใน 10 ส่วนที่หายไปนั้นกลายเป็นหยดน้ำฝนและตกลงพื้นเสี้ยววินาทีที่มันหยดลงเม็ดฝนแพร่กระจายออกไปอย่างต่อเนื่องจนมีนับไม่ถ้วนเบื้องหน้าหวังหลิน เงาร่างของฉิงชุ่ยโบกสะบัดแขนเสื้อจากนั้นหยาดฝนมากมายหวีดวิวก่อนจะพุ่งเข้าใส่ดัชนียักษ์พลังดั้งเดิมจำนวนมากรวมกันอย่างบ้าคลั่งเข้าไปในฝนแต่ละเม็ด หยาดฝนมากมายปะทะใส่ดัชนีที่กำลังตกลงมาจากท้องฟ้าจนแรงระเบิดสั่นสะเทือนสวงสวรรค์กึกก้องไปทั่วดาวที เหยียนหยุน ปัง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 ดังกึกก้องไปทั่วน่านฟ้าดัชนียักษ์หยุดชะงักไปหนึ่งจังหวะภายใต้วิชาของฉิงชุ่ยทว่าขณะที่สายฝนปะทะดัชนีมันแตกสลายและแสงเจ็ดสีส่องประกายเจิดจ้า ดัชนีเพียงหยุดชะงักจังหวะเดียวก่อนจะตกลงมาเร็วขึ้นกว่าเดิม ราวกับทุกอย่างที่อยู่ในเส้นทางของมันจะถูกทำลายอย่างรุนแรง หยาดฝนทั้งหมดแตกสลายดัชนีพลันเข้าสัมผัสกับผลึกอัญเชิญสายฝน เพียงชั่วพริบตานั้นหวังหลินสร้างผนึกและชี้ใส่ผลึกอีกครั้งอัญเชิญสายฝน ผลึกระเบิดขึ้นจนแตกกระจายเงาร่างฉิงชุ่ยด้านหลังหวังหลินก้าวออกมาด้วยความเร็วยิ่งจนกลายเป็นภาพติดตา มันเข้าไปในผลึกที่แตกกระจายและเปลี่ยนกลายเป็นหยาดฝนรวมกันใส่ดัชนี คราวนี้ไม่ได้มีหยาดฝนมากมายที่ปะทะกันอีกแล้ว ทั้งหมดควบแน่นกลายเป็นฝนเม็ดเดียว เม็ดฝนนี้เรืองแสงสีแดงและแฝงขอบเขตจวี่เอาไว้ มันตรงเข้าปะทะกับวิชาของเทียนหยุน จังหวะเข้าปะทะเม็ดฝนสีแดงปลดปล่อยกลิ่นอายดุดันและก่อตัวเป็นวังวนอย่างไม่คาดคิด วังวนหมุนเข้าปะทะกับระลอกคลื่นเจ็ดสีนอกดัชนี ระลอกคลื่นเจ็ดสีแตกสลายทันที แต่จากนั้นก็เปลี่ยนกลายเป็นมังกรสีแตกต่างกันเจ็ดตัวหมุนวนรอบดัชนีและร้องคำรามอย่างบ้าคลั่ง หลังทำลายระลอกคลื่นเจ็ดสีลงได้ เม็ดฝนสีแดงตรงเข้าสัมผัสดัชนีที่เทียนหยุนส่งมา ตึงตัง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  ดัชนีไม่ได้หยุดชะงักและตกลงมาเข้าหาวังลินราวกับต้องการบดขยี้มดแมลง ทว่าใจกลางดัชนียักษ์มีจุดสีแดงเล็กๆมันเข้าไปลึกขึ้นและทำลายทุกอย่างในเส้นทางของมันอย่างต่อเนื่อง จากนั้นมันก็แตกสลายก่อตัวเป็นพายุในดัชนี ขณะที่ดัชนีกดลงมาหวังหลินใบหน้ามืดมน สัมผัสได้ว่าท้องฟ้ากำลังแตกสลายแต่แววตาตัวเองกระพริบเย็นเยียบ เทียนหยุนกระทั่งไม่ถามข้าเรื่องพลังอย่างสุดขีดมีอะไรมากกว่านี้ หวังหลินถอนหายใจแต่เจตนาการต่อสู้ไม่ได้ลดทอนลง ดวงตาส่องสว่างตบกระเป๋าขึ้นมาชิ้นส่วนขนาดเท่าแขนปรากฏในกำมือ ชิ้นส่วนนี้ปรมาจารย์จงเฉินมอบให้หวังหลินหลังจากประสบความสำเร็จให้แก่ฝ่ายทุกชั้นฟ้า ขณะที่ดัชนียักษ์ตกลงมาพายุรุนแรงปรากฏขึ้นราวกับต้องการเป่าชีวิตหวังหลินให้มอดดับ พื้นดินรอบหวังหลินแตกสลายอีกครั้ง แผ่นดินที่จมลึกลงไปแล้วยิ่งจมไปมากกว่าเดิม ร่างหวังหลินจมไปลงในพื้นดินดวงตาไม่ยอมแพ้พลางร้องคำรามฝ่ามือขวาสร้างผนึก ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ลอยขึ้นไปกลางอากาศและขยายขนาดจนกลายเป็นทวีป แค่ชำเลืองมองทวีปแห่งนี้ดูยืดยาวออกไปสุดลูกหูลูกตา ราวกับโลหนาหนาแยกหวังหลินออกจากดัชนียักษ์ ดัญชียักษ์ประทับลงใส่ชิ้นส่วนแดนสวรรค์นาที เสียงดังสนั่นกระจายไปทั่วดาวเทียนหยุนก่อเกิดเป็นคลื่นกระแทกขึ้นบนผืนปฐพี ราวกับมังกรปฐพีกำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้ผืนดิน บนชิ้นส่วนแดนสวรรค์ปรากฏรอยร้าวจำนวนมาก ทว่ามันก็ไม่ได้แตกสลาย ดัชนียกขึ้นและกำลังจะกดลงไปอีกครั้ง พลังอำนาจข้างในผลึกอัญเชิญสายลมพลันระเบิดออก เส้นแสงมากมายพุ่งออกไปหน้าตื่นตะลึงยิ่ง ดัชนียักษ์ถูกแสงสีแดงแทงเข้าไปจนมีรูมากมาย ทำให้พลังดั้งเดิมมหาศาลข้างในแตกสลายอย่างรวดเร็ว ขณะที่ดัชนียกตัวแสงสีแดงเพิ่มจำนวนขึ้นดัชนียักษ์สั่นเทาและคล้ายกำลังแตกสลาย ณ วินาทีนั้นร่างหวังหลินเข้าไปในชิ้นส่วนแดนสวรรค์และปรากฏตัวขึ้นเบื้องบน ดวงตาเย็นเยียบแขนขวากำหมัดและส่งออกไป